สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่นะครับภาคพิเศษโครงการกศบปประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รักทุกคนนะฮะสู่กิจกรรมการ ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับภายใต้ สถานการณ์โควิดนะครับเราปีนี้จัด กิจกรรมปฐมนิเทศแบบออนไลน์นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับทั้งตัวของนักศึกษาเองที่จะไม่ต้อง รวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ความปลอดภัยของตัว บุคลากรคณาจารย์นะครับ กิจกรรมในการปฐมนิเทศนะครับในหลักการทั่วไปก็จะเป็นการให้ความรู้เบื้องต้น นะครับเกี่ยวกับการปรับตัวเองของนักศึกษาทุกท่านนะฮะ การใช้ทรัพยากรการเรียนรู้ ต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งหลายท่าน อาจจะยังไม่เคยเป็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีมาก่อนนะครับแต่บางท่าน ก็อาจจะเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมาก่อนแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะก็ขอชื่นชม ในความตั้งใจของนักศึกษาทุกท่านนะฮะที่มี ความเพียรพยายามในการพัฒนาตน นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าการศึกษาในภาคพิเศษนะครับซึ่งใช้เวลา เรียนเพียงแค่สองวันนะครับต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันอาจจะ ทำให้ทุกท่านจะต้อง ใช้เวลา ส่วนตัวจำนวนหนึ่งนะครับที่จะอยู่กับครอบครัวก็ดีนะครับใช้เวลาในการพักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์ก็ดีก็ต้องใช้ในการเรียนรู้ นะครับแต่ ก็เข้าใจว่าทุกท่านที่เข้าศึกษาใน โครงการพิเศษนี้นะครับก็คงจะมีเป้าหมายสำคัญ ในการที่จะเข้ารับการพัฒนาตน นะครับซึ่งบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะในกระบวนการพัฒนาทุกๆท่าน นะครับ ในกิจกรรมปฐมนิเทศนะครับในวันนี้ก็ ในส่วนตัวเองนะครับอธิการบดีเองก็อยากจะพูดคุยนะครับในภาพ กว้างๆของมหาวิทยาลัยนะฮะอาจจะแนะนำ ข้อมูลบางส่วนสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีให้กับนักศึกษาทุกท่านนะครับในส่วนที่คิดว่า มีความจำเป็นนะฮะแล้วก็ในรายละเอียดอื่นๆของการ ใช้ทรัพยากรของมหาวิทยาลัยในการเรียนรู้นะฮะ วิธีการในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่เป็นแบบผสมผสานภายใต้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะครับซึ่ง ทุกท่านก็ทราบดีว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยเอง ในการเริ่มต้นของภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็จะจัดเป็นแบบออนไลน์ นะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะซึ่งก็ คาดว่าต้นเดือนสิงหาคมนะครับต้นเดือนสิงหาคมเราก็จะสามารถ จัดการศึกษาภายในที่ตั้งได้ นะครับคราวนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีนะฮะทุกท่านก็คงทราบดีว่าเราเป็น มหาวิทยาลัยของท้องถิ่นนะครับก็น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหลัก มหาวิทยาลัยเดียวในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนที่ มีสถาบันอุดมศึกษาอื่นนะฮะก็จะเป็นวิทยาเขต ของมหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับตอนนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีนะครับก็ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ นะเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง การจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัยฉบับใหม่ นะครับซึ่งก็จะมีความ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบวิธีการกระบวนการนะครับการจัดการเรียนรู้แล้วก็ เป้าหมายที่สำคัญก็คือ มหาวิทยาลัยจะต้องช่วย ท้องถิ่นในการยกระดับ สร้างความเข้มแข็งนะครับในหลายๆช่องทางในหลายๆรูปแบบนะครับวิธีการหนึ่ง ก็คือการพัฒนา นักศึกษานะครับให้มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ในการที่จะสำเร็จการศึกษาแล้วไปช่วย ยกระดับการทำงานขององค์กรของตัวเองนะครับเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าให้มี ความพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อๆไป นะครับคราวนี้อย่างที่ท่านทราบกันดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีเนี่ยก็เปิดจัดการศึกษามาถึงปีนี้นะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เรายังเป็นวิทยาลัยครูอยู่นะครับจนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ สี่สิบแปด ปี นะครับ สี่สิบแปด ปีสำหรับ สถาบันอุดมศึกษาก็อาจจะยังไม่มีอายุมากนักเมื่อเทียบเคียงกับมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของประเทศไทยนะครับซึ่งหลายแห่งก็ตอนนี้ก็ไปถึงร้อยปีแล้ว นะครับแต่ถ้าเทียบเป็น วิวัฒนาการของการพัฒนาตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับอธิการก็คิดว่า เราก็ถึงจุดที่เรามีความเข้มแข็ง นะครับทั้งเรื่องของวิชาการเรื่องของ การพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพสูงนะครับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ เรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการจัดการศึกษาในรูปแบบต่างๆก็คิดว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ยมีความพร้อมอย่างเต็มที่ นะครับคราวนี้ภายใต้ร่มของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยทุกท่านก็คงได้ยินมาใช่ไหมครับว่า ราชภัฏมีความหมายว่าเป็นคนของพระราชาซึ่งแน่นอนครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏ เป็นชื่อพระราชทานนะครับราชภัฏเนี่ยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับตั้งแต่เราเปลี่ยนชื่อจากวิทยาลัยครู ยกวิทยาฐานะเป็นสถาบันนะครับก็ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับก็เป็นที่มาว่า มีวันสำคัญวันหนึ่งที่ชาวราชภัฏ ใช้เป็นวันที่เราระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือพ่อหลวงนะครับนั่นคือวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับสิบสี่ กุมภา ทั่วโลกก็ฉลองกัน ในเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรักแต่ในส่วนของเราชาวราชภัฏทั่วประเทศเนี่ย นอกเหนือจากเทศกาลแห่งความรักแล้วนะครับวันที่สิบสี่ กุมภา เราก็ยังถือว่าเป็นวันราชภัฏนะครับซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ได้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเรา พระราชทานนามมานะครับก็ทำให้เราใช้ชื่อของ ราชภัฏมาจนถึงปัจจุบัน นะครับแล้วก็ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีก็คือการที่เราเป็นสถาบันอุดมศึกษาสมบูรณ์แบบนะครับก็คือเปลี่ยนจาก วิทยาลัยครูเป็นสถาบันราชภัฏ และมาเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือในวันที่สิบห้า นะครับมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเราก็เริ่ม สถาปนาตัวสถาบันราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัย นะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับเราก็ มีสถานะเป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏโดยสมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีวันสำคัญสำคัญอยู่สองวันนะฮะที่อยากให้ นักศึกษาทุกท่านได้ ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับสองวันสำคัญของ พวกเราชาวราชภัฏนะครับคือวันที่สิบสี่กุมภานะครับเป็นวันราชภัฏวันที่ได้รับพระราชทานนามราชภัฏ วันที่สิบห้ามิถุนาของทุกปี ก็จะเป็นวันสถาปนาความเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลพื้นฐานที่ อยากให้นักศึกษาทุกท่านได้ รับรู้รับทราบนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงในในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อ พวกเราชาวราชภัฏอย่างล้นพ้นนะครับก็พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับรัชกาลปัจจุบันเนี่ย ซึ่งท่านก็ได้มีปณิธานชัดเจนว่าท่านจะสืบสาน รักษาและต่อยอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาใช่ไหมครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วพระองค์กับ สถาบันราชภัฏวิทยาลัยครูมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยพระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณของ อย่างล้นพ้นต่อพวกเรามาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในเรื่องของ ที่พระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของราชภัฏนะครับตั้งแต่ในสมัยที่ พระองค์ยังคงคง ทรงพระยศเป็น พระบรมโอรสาธิราชใช่ไหมครับจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยมากกว่าสามสิบปี นะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้พระองค์จะทรงสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ของ ประเทศไทยแล้วนะครับแต่พระองค์ก็ยังมีพระมหากรุณาธิคุณที่ ยังอยู่ใน การพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศต่อไปนะครับอันนี้ก็ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะครับต่อพวกเราชาวราชภัฏ นะครับในส่วนที่เมื่อกี้พูดค้างในเรื่องของ ที่ในหลวงรอสิบของเราเนี่ยได้สืบสานต่อยอดนะครับโดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับด้านการศึกษานะครับอันนี้ทุกท่านก็ทราบดีว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบก็มี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาอยู่สี่ด้านนะครับซึ่งแน่นอนว่า มหาวิทยาลัยก็ต้องตอบสนองนะครับในเรื่องของการจัดการศึกษา เพื่อให้บัณฑิตมีคุณลักษณะสี่ประการนะครับตามนโยบายสี่ด้าน นะครับซึ่งด้านแรกก็เป็นด้านของการมีทัศนคติ ที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองนะครับด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม นะครับด้านที่สามคือมีงานทำมีอาชีพนะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะมีอาชีพมีงานทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็สี่ เป็นพลเมืองดี นะครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็ได้สนองนะครับพระบรมราโชบายก็มีความ มุ่งหวังนะครับมาจัดรูปแบบของการจัดการศึกษา การจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างบัณฑิตของเราเนี่ยให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีงานทำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการผสมผสานกัน ระหว่างพระมหากรุณาธิคุณของ สถาบันนะครับพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์ที่ มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อพวกเราชาวราชภัฏ นะครับก็อยากให้พวกเราได้ตระหนัก นะครับแล้วก็ซาบซึ้งนะครับต่อ สถาบันที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเรานะครับปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอย่างที่บอกนะครับสี่สิบแปดปีที่ผ่านมาเราก็มีการ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับเผอิญว่าช่วงนี้ นักศึกษาใหม่ทุกท่านก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามา ใช้ทรัพยากรการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยได้นะครับเราเปิดภาคเรียน ของภาคพิเศษเนี่ยก็จะเปิดในวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยนะครับจะเริ่มกระบวนการปฐมนิเทศก็จะเป็นการ จัดการศึกษาในรูปแบบ ออนไลน์ไปก่อนนะครับรูปแบบผสมผสานไปก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีหน่วยงานให้ ข้อมูลแก่นักศึกษาทุกท่านว่า ท่านจะประสาน แล้วก็ติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนนะครับในเรื่องของตารางเรียนตารางสอนกันได้อย่างไรนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกไปว่าในช่วงนี้เราเองก็อาจจะยังไม่ไม่ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยนะครับแต่มั่นใจว่าเมื่อ นักศึกษาทุกคนนะครับได้กลับเข้ามาศึกษาในที่ตั้งนะครับทุกท่านก็จะมีโอกาสได้ใช้ ทรัพยากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีนะฮะในการ จัดการเรียนรู้ของทุกๆคนอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องเรียน ห้องปฏิบัติการอาคารเรียนนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับอันนี้อยากให้ ทุกท่านได้ได้ใช้บริการจริงๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าของเราเนี่ย เรียนภาคพิเศษใช่ไหมฮะก็เรียนแค่เสาร์อาทิตย์สองวัน นะครับก็ไม่ค่อยมีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการใช้ทรัพยากรแต่ว่าถ้าท่านมีเวลาก็อยากให้ท่านได้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารเรียนใหม่ๆเรามีอาคารเรียนใหม่อยู่หลายหลังนะครับมีห้องปฏิบัติการมีห้อง Smart Classroom นะครับมีห้องสมุดนะครับมีระบบ การเรียนรู้แบบดิจิทัลนะครับมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับมีสนามกีฬามี ลู่วิ่งมีสนามกีฬามาตรฐานนะครับแล้วก็ สิ่งที่กำลังเกิดใหม่ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในปีนี้นะครับก็มีห้องประชุมทันสมัยห้องหนึ่งนะครับสองร้อยที่นั่งอันนี้ก็ เปิดใช้บริการแล้วนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนก็ ตั้งหน้าตั้งตารอนะครับก็คือสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับเมื่อ พวกเราได้ เข้ามาเรียนรู้ในที่ตั้งนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ใช้ทรัพยากรทั้งหมด เพราะว่า ทรัพยากรทุกอย่างของมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็น ทรัพยากรของนักศึกษา ทุกคนเช่นเดียวกัน นะครับ สำหรับนักศึกษาใหม่ในปีนี้นะฮะก็จะมีนักศึกษาอยู่เพียงสองคณะนะครับก็อาจจะเป็นด้วยเหตุว่า ทุกคนก็มีงานทำแล้วนะครับหรือว่าประกอบอาชีพอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาพัฒนาตน นะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้ที่ มหาวิทยาลัยเปิดสอนได้ในในภาคพิเศษนะครับก็จะมีสองคณะวิชา นะครับมีคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์นะครับก็จะมีสาขาหลักสูตรอยู่หนึ่งหลักสูตรคือรัฐประศาสนศาสตร์ใช่ไหมฮะ ส่วนของคณะวิทยาการจัดการนะครับก็จะมีสาขา เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อธุรกิจนะครับจะมีสาขาการจัดการแล้วก็ จะมีสาขาบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยินดีต้อนรับนะครับนักศึกษาใหม่ ภาคพิเศษโครงการกศบปทุกท่านเลยนะครับทั้งจากสี่หลักสูตรสองคณะวิชานะครับ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า นักศึกษาทุกท่าน ก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตในการเรียนรู้ในการพัฒนาตนเองของท่านนะฮะตามความมุ่งหมายของท่านทุกประการนะครับแล้วหากท่านมี สิ่งอะไรที่เป็นปัญหานะครับอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะคุยกับทางอาจารย์ที่ปรึกษาของท่าน บุคลากรประจำคณะของท่าน ผู้บริหารคณะ นะครับรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีแม้แต่ตัวอธิการบดีเองนะครับทางเราก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะ ให้ความช่วยเหลือแนะนำนะครับเพื่อทำให้นักศึกษาทุกท่าน ศึกษาในมหาวิทยาลัยได้อย่างมีความสุขนะครับก็ คิดว่าใช้เวลา พอควรนะครับในการให้ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับภาพกว้างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม ให้ความรู้กับนักศึกษาใหม่ จากหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ในส่วนของคณะเองนะครับแล้วก็ในส่วนงานอื่นๆนะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอแสดงความยินดีต้อนรับ นักศึกษาใหม่ภาคพิเศษโครงการกศบปประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ ใช้เวลาในการเรียนรู้ อย่างเต็มที่นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนสร้างเครือข่าย ในการทำงานนะครับเพื่อว่าในอนาคต เราคงมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับผู้อื่น นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า เป้าหมายที่ มหาวิทยาลัยอยากจะ ช่วยพัฒนาท่านก็คือจะทำให้ทุกท่านเป็นคนเก่ง นะครับเป็นคนดีแล้วก็มีงานทำนะครับสำหรับท่านที่ มีงานประจำทำอยู่แล้วนะครับก็คิดว่า หลังจากที่เราได้รับการพัฒนาแล้วท่านก็อาจจะได้รับการโปรโมทได้รับการเลื่อนตำแหน่ง นะครับแล้วก็ประสบความก้าวหน้า ในอาชีพการงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับท้ายนี้ก็ ขออำนวยพรนะครับให้ นักศึกษาใหม่ทุกๆท่านนะครับก็ มีกำลังใจกำลังกายที่เข้มแข็งนะครับให้อยู่ภายใต้ การปรับตัวให้อยู่ภายใต้สถานการณ์ ที่มันไม่ค่อยดีนักนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็ ให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ในการศึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาตนเองนะครับให้บรรลุเป้าหมาย ตามวัตถุประสงค์ที่ทุกๆท่านตั้งไว้ทุกประการนะครับก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีแล้วก็ มีความสุขในการเป็นนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยราชภัฏ กาญจนบุรีนะครับก็คิดว่าคงใช้เวลา พูดคุยกับนักศึกษาใหม่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เราคงมีโอกาสได้พบกันอีกในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ